โจทย์โอเปอเรชั่นดอกจันทำอย่างไร มาดูกันโอเคนี่จะเป็นลักษณะของโจทย์โอเปอเรชันนะครับ ก็คือเครื่องหมายที่ไม่ใช่บวกลบคูณหารนะครับ แต่มันต้องทำตามสูตรนะฮะต้องทำตามสูตรนี้นะครับ เช่น A ดอกจัน B ก็แปลว่าเอา B นะครับ มาบวกใครบวกกับเลข1นะครับ เช่นเราจะมาดูตัวอย่างนะครับเริ่มต้นจากวงเล็บก่อนนะครับอันนี้จะกลายเป็น A นะตัวหน้าเป็น A ตัวหลังเป็น B นะครับงั้น 9 ดอกจัน 4 ก็คืออะไรครับ เอา B B คือตัวหลังนะเอาตัวหลังบวกกับเลข1นะฮะเอาตัวหลังบวกกับเลข 1 ตัวหลังคือ 4 4 บวก 1 ก็เลยตอบอะไรครับ ตอบ 5 จากนั้นเอา 7 มาคูณใช่ไหมก็เลยตอบอะไรครับ 35 ไปนะครับ ต่อมาทำวงเล็บก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ A อันนี้ก็คือ B นะครับ 6 ดอกจัน 3 A คือ 6 B คือ 3 นะครับก็เลยกลายเป็นอะไรครับ ตัวหน้าเอาตัวหลังมาบวก 1 ใช่ไหมเอา 3 บวก 1 3 บวก 1 ก็เลยกลายเป็น 4 ยังไม่เสร็จแค่นี้เอามาดอกจันกับ 8 อีก โอ้โหนะฮะแสดงว่า A คือ 4 B คืออะไรครับ B คือ 8 เอา B มาบวก 1 นะฮะก็เอา 8 มาบวก 1 นะฮะก็เลยได้ 9 สุดท้ายมาบวกกับ 35 ครับ 35 บวกกับ 9 ก็เลยกลายเป็นอะไรครับ 44 ไป